โอ้ โอ้ย โอ้ยน้อ ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องสวยคงสิรวยดอกขาวหนึ่ง ขันสายแน่นบ่ขาดทางสิดึงถึง แม่นจองมา แม่นจองมา เอ้ย ฟังเสียงคืนคืนกองลอยลองเมฆา ลมช่วยพัดอวยดาดูไรยูใบตองขูคืนแห่งตองสะแบงแน่งนี่นอง ฟังเสียงลมพัดตองใบไผ่โบกวิโว ลมพันตองตองโพโบกวิเวกโจกเจกน้ำลุ่นตอนปลากังสิเขื่อนวังพ่อปันกันกับอ้ายซ้ายหลายใจเว้าสู่ปอยความปากหวานนางอ่อยใจนั่นแม่นเราขุมล่มหลายกลายเป็นแรงฝนตกแห้งดินผัดไง เห็นไหมผัดมากหนาลืมน้องผู้อยู่คอยขึ้นไปโคกค่อยๆหอมดอกข้างบานเดือนสามมา ดอกขย้อมบานสอนนกกาเว้ามันมาห้องหัวใจนางลกขาดทองคล้องมือนั่นมือนี้เย็นจอย แม่นบ่มาแม่นบ่มา เอ้ย น้ำตานางไหลหงลิ้นลงประนามแกง ของแพงสุดแต่สู่ทำให้ปวงละมือความใดเออเอาเกี้ยงผีกินอ้ายก็ว่าหากินอ้ายก็อืออือได้อยู่สู่แนวมันพ่อปันหัวเหี่ยวเห็นแนวเขาต้มหอขอจับมือบายนิ้วก้อยน้ำตาย่อยใส่ผู้หญิงความจริงใส่ลวงล้อโตมาลอยพันซอง มือยองตาทำท่าให้ไล่เรื่องแต่เพิ่นลวงส่วงมือมาจับก้อยถอยหนีพยับใส่บัดมันได้แดกแล้วหลุดมีมา อยากขี้นี้บุญมี เอ้ย สัญจาผู้ชายนี่บ่มีทางสีเสือพายแต่บางน้ำอ้อยไปเรื่อยสู่ยามถามผู้สาวไปใส่ล่ามาแต่ใส่แล้วคุณมอมตัวเป็นจอมเพิ่นออกล่อขอส่วนหน่วยบักนาวเห็นผู้สาวปันเห็นเหวแสงตาแววเข้ามาใส่ เท่าแก่หัวงอกหนาหาเว้าแต่บนเดียวเพราะว่าตันหากุมกามาคุณน้ำผูกถูกนิทานแต่ครั้งผัวไข่ป่วยเป็นลืมกินข้าวไก่โซ โตกระจอยฝนหัวย่อยทั้งหญ้ากะเล่าเพ เมียเลยไปหยุดหญ้าปลาโตอยู่เทิงควรผัวเลยบอกให้เมียนของเจ้าแม่อีนางเมียผัดว่าจักสิเมียนแพงไว้ให้ผู้ใด เจ้ากะเศร้ากินเขามันสิเป็นของเพิ่นขั้นจะเว้าจังสัน เอามาเบิ่งจักคำผัวก็มีแห่งมาบ่ตายเข้านั่นเพราะว่าตันหากุมทงยาซุ่มกะบ่ทอเอาชีวิตไว้ได้ รถไผเบา อย่าหุ่มหอ อย่าหุ่มหอ